โอ้โห สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ วันนี้มาชวนทำพิซซ่าโคนนะคะ หรือพิซซ่ากรวยกัน ช่วงนี้ลูกชายอยู่บ้านค่ะ จะกินเก่งมาก มีนาก็เลยอ่ะไหนๆก็จะสงกรานต์แล้ว ในวันหยุดที่มีประชากรเยอะแยะแบบนี้ เราควรทำอะไรง่ายๆ ไว้กินกันที่บ้านนะคะ เราจะใช้นมนะคะ นมอุ่นหรือน้ำอุ่นก็ได้ครึ่งถ้วยตวง อันนี้ไม่ติดว่าใครจะใช้แบบไหนนะ วันนี้ใช้เป็นนมอุ่นนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชา แล้วก็ยีสต์ค่ะ ยีสต์เนี่ยประมาณ 2 ช้อนชาหรือ 1 ช้อนชาก็ได้ ทำไมมีนาพูดแบบนั้น อยากให้ยีสต์ขึ้นเร็วก็ใส่เยอะ อยากให้ยีสต์ขึ้นช้าก็ใส่น้อย เท่านั้นเอง อ่ะ เสร็จเรียบร้อย มีนาใส่ไป2ช้อนชานั่นแหละ รอนะคะ แป๊บหนึ่งให้ยีสต์เขาทำงานสัก10นาที หลังจากที่ยีสต์เขาขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำมันค่ะ วันนี้ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ 1ช้อนโต๊ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้ ไม่มีปัญหา แป้งค่ะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือแป้งขนมปังก็ได้ เกลือ ครึ่งช้อนชา เกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาประมาณนั้น แล้วก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป เดี๋ยวสรุปแป้งให้ฟัง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนวดค่ะ นวดให้เขาเข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเราจะนวดได้แบบนี้นะคะ แป้งเนี่ยใช้ประมาณ1ถ้วยตวงครึ่ง ถ้าเหลวไปเติมแป้ง ถ้าแข็งไปเติมนมหรือเติมน้ำ ตัวนี้ไม่มีกฎตายตัวนะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็น2เท่า เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็น2เท่า ก็ประมาณ 45 นาทีถึง 60 นาทีจ้ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทำกรวยกันก่อน คือใครจะซื้อกรวยสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ จะใช้เป็นขนาดไหนก็ได้ วันนี้จะทำเป็นขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ด้วย แต่ว่าขนาดใหญ่เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าใส่ลงไปแล้วเนี่ยนะคะ ไส้เขาสุกยาก เขาไม่ค่อยละลาย ต้องเอาไส้ไปผัดก่อน แล้วค่อยใส่ชีสลงไป แต่ว่าถ้าเป็นอันเล็กเนี่ยนะคะ ก็จะกินง่ายหน่อย ก็จะทำหลายขนาดนะคะ มีอันใหญ่อันเล็ก ทำยังไง เอากระดาษไขเนี่ยนะคะ มาทบกัน3ชั้น อยู่ที่ขนาดที่เราจะใช้นะ แล้วก็ทำเป็นกรวยได้เลย ว่าใครจะใช้แบบไหน จะใช้แม็ก จะใช้สกอตเทป หรือจะใช้อะไรก็แล้วแต่ มีนาใช้แม็กนะ นี่ค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นกรวยอ่ะ มีนาก็ใช้แม็กเนี่ยแหละค่ะ แม็กลงไปแล้วก็ ทำแบบนี้ พับ มันจะตั้งได้ด้วยตัวมันเอง แบบนี้ แต่ว่าถ้าใครตั้งไม่ได้ เอาแก้วเนี่ยค่ะ สอดลงไปแล้วก็วาง แก้วเนี่ยต้องเป็นแก้วทนไฟ ถ้าใครตั้งไม่ได้นะ ก็คือสอดเนี่ย มีนาจะทำแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ แต่ว่าแก้วต้องแก้วทนไฟ ก็เลยตัดปัญหา เอาแบบตั้งได้เลยละกัน แบบนี้ แล้วก็ใช้กระดาษไขเก่าด้วยนะคะ เอามาทำได้ เพราะยังไงทำแล้วต้องทิ้งอยู่แล้วเนี่ย ทำให้มันหนาๆหน่อยให้มันตั้งได้ในตัวมันเอง แค่นี้เอง เท่านี้นะ ตัวแป้งค่ะ แป้งไม่มีอะไรเลย รีดเป็นกลมๆ แล้วมาแปะบนตัวกรวยแล้วก็อบ มันคือสูตรการทำแป้งนานนะคะ หรือว่าการทำแป้งพิซซ่าธรรมดาตัวนี้ไม่ต้องซีเรียส เราเน้นที่ไส้ และเราเน้นที่กินร้อนๆ ตัดได้เลยค่ะแล้วแต่ใช้มือบีบก็ได้อย่างเงี้ย แล้วตัวนี้นะคะก็หาอะไรครอบไว้ก่อน เดี๋ยวทำให้ดูอันหนึ่ง ความหนาความบางอยู่ที่เราชอบ ถามว่าไม่มีเตาอบเอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปนึ่งได้ค่ะ เอาไปนึ่งให้เขาเป็นทรงกรวยนะคะ ไส้เนี่ยเอาไปผัด ผัดเสร็จใส่ชีสแล้วเอาไฟเบิร์นข้างบน แต่ว่าถ้ามีเตาอบก็อบได้เลย บอกหมดแล้วนะ วิธีการทำนะคะ ใครไม่มีเตาอบเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้มีนาทำเป็นอันเล็กก่อน ใช้เป็นกระดาษธรรมดาได้ไหม กระดาษธรรมดาข้างในมันจะติดค่ะ ต้องใช้กระดาษไข อ่ะ อย่างเงี้ย วางไว้เลยค่ะ เสร็จแล้ว เป็นกลวย แต่จะกลวยคล้ายๆไอติม แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทำหมดทุกอันแล้วค่ะ แล้วก็จะเอาไปนึ่ง หรือเอาไปอบก็ได้เช่นเดียวกัน ไปค่ะ ไม่ต้องตัดค่ะ บีบเอา ใช้มือเนี่ยบีบเอาแบบนี้ ง่าย ถามว่าแป้งจะมีความอร่อยไหม อร่อยค่ะ มีนากินแล้วมันจะแบบพอตัวเนี้ย เดี๋ยวเราอบนะ หรือเอาไปนึ่งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้ว พอแป้งเขาสุกแล้วใช่ไหม สุกแค่พอขาวๆนะ แล้วเราก็ไปแช่ช่องฟรีซได้เลย จะกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาค่ะ ให้เขาคลายความเย็น แล้วก็ใส่ไส้ แล้วก็จะอบ หรือว่าจะเบิร์นไฟก็ได้ มันดึงได้ค่ะ ดึง เนี่ยเราก็จะได้กรวยเล็ก อันนี้เรามีนาทำเป็นกรวยเล็ก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปอบนะที่ไฟ 180 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใครอยากจะทาไข่แดงก่อนอบก็ได้ แต่ว่ามีนาไม่ทานะคะ อบเสร็จแล้วค่ะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ ว่าจะอบให้ขาว อบให้ขาวประมาณ 8 นาที <laughs> มัวแต่ไปคุยกับสามี อ้ายร้อน เดี๋ยวรอให้เขาเย็นๆนิดนึงแล้วเราก็มาแกะออก แกะออกแล้วก็มาทำต่อเท่านั้นเอง เราไม่ต้องพักแป้งก่อนอบนะคะ เราอบได้เลย ถ้าเราพักแป้งก่อนอบนะ มันจะพอง มันจะฟู เพราะสายแม่บ้านไง ไม่ใช่สายอุตสาหกรรม จะแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง เนี่ย ก็จะดึงออกมาง่ายๆแบบนี้ เห็นปะ เนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในก็จะสุกแล้วค่ะ ดึงออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็วางทิ้งไว้ เสร็จแล้ว หลังจากที่เรา อบแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ มีนาก็จะทำแบบนี้ แช่แข็งไว้ได้เลยค่ะ หรือว่าแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้ ใครจะทำกรวยให้มันแคบหน่อยก็ได้นะ ยิ่งกรวยกว้างนะคะ ไส้จะยิ่งเปลือง มาค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมไส้แบบบ้านๆง่ายๆกันค่ะ ก็คือใส่ทุกอย่างที่เราชอบอะค่ะ ที่เป็นไส้พิซซ่า วันนี้นะคะ ของลูกชายก็จะมีเป็นพวกไส้กรอกนะคะ กับ ข้าวโพด เพราะลูกกินแค่นี้จริงๆ เขาไม่ได้กินแบบพวกแบบ เขาไม่กินพริก เขาไม่กินผักในพิซซ่าบอกเลย เสร็จแล้วเราจะใส่ซอสค่ะ จะเป็นซอสมะเขือเทศธรรมดาแบบมีนาก็ได้ หรือว่าจะเป็นซอสพิซซ่าก็ได้ จะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสพริก แล้วก็ มัสตาร์ด กันเลี่ยนนิดนึง ใส่ชีสลงไปค่ะ เล็กน้อยก่อน ถ้าทำขายนะ แนะนำให้มีพวกผักเยอะๆ เราก็จะคลุกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ทุกอย่างไปในกรวยเลยค่ะ แค่นี้ วันนี้ทำให้ดูกรวยเดียวก่อนนะ เพราะว่า มีนาไม่กิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทำให้ดูอีก ลืมใส่ออริกาโน่ค่ะ จริงๆต้องใส่ออริกาโน่ไปหน่อยนึงนะ เพื่อที่เขาจะได้มีกลิ่นความเป็นพิซซ่า ลืมแท้ตัว อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ใส่ชีสไปข้างบนแบบนี้ จุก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  แล้วเราก็ไปอบค่ะ อบให้ชีสเขาละลาย เสร็จแล้วจ้ะ โรยออริกาโน่เล็กน้อย เดี๋ยวโรยพริกป่นหน่อย ไปค่ะ นี่ไปอบกัน หรือว่าเสียบไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ มีนาก็เสียบไว้แบบนี้ละค่ะ ขี้เกียจใส่แก้ว เนี่ยถ้ามี3อันมีนาก็เสียบ อันนั้นอีกอัน เสียบตรงนี้อีกอัน อะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ ก็เสียบไว้แบบนี้ละค่ะ รอให้ชีสเขาละลายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานได้เลย ง่ายมากง่าย ได้แล้วค่ะ เอาแค่นี้ก็พอนะ มันเยิ้มละ โรยพริกป่นหน่อย เขาเรียกผงปาปริก้า ไม่ใช่พริกป่น ออริกาโน่ เสร็จแล้ว พิซซ่าของเรา เอาค่ะ สงกรานต์ปีนี้ค่ะ เมนูง่ายๆเลย แล้วก็แช่แข็งได้นะคะ ตัวแป้งพอจะทำเมื่อไหร่ค่อยมาใส่ไส้ใส่ชีสแล้วก็อบ หรือไม่ก็ burn ไฟก็ได้นะ ก็คือเอาไฟเนี่ยมา burn เอาค่ะ ก็คือผัดไส้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ชีสแค่ข้างบน แล้วก็ burn ไฟเอา ไม่จำเป็นต้องมีเตาอบก็ทำได้เช่นเดียวกัน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเรียกลูกชายมากินแล้ว โอ้โห โอ้โห